ไอ วี Plug Injection Plug Heparin Cap คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ขนาดเล็กที่ใช้ต่อเข้ากับเข็มสวนหลอดเลือดดำ ไอ วี Catheter ที่คาอยู่ในหลอดเลือดของผู้ป่วย เพื่อทำหน้าที่เป็นทางเข้าสำหรับการให้ยา หรือสารน้ำทางหลอดเลือดดำเป็นระยะๆ โดยไม่ต้องแทงเข็มใหม่ทุกครั้ง การใช้ ไอ วี Plug จะช่วยลดความเจ็บปวดจากการถูกเข็มแทงซ้ำๆ และช่วยรักษาความปลอดเชื้อทางเข้าหลอดเลือดดำได้ หากมีการดูแลและทำความสะอาดอย่างถูกวิธีตามหลักการพยาบาล
วัตถุประสงค์ เพื่อรักษาสมดุลน้ำและเกลือแร่ สามารถให้ยาโดยไม่ต้องเจาะซ้ำ และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ป่วย
อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง แอมป์ยา สอง ศูนย์จุดเก้า Normal Saline สาม Syringe ห้า มิลลิลิตร สี่ Needle เบอร์ ยี่สิบเอ็ด และ สิบแปด ห้า Medicut เบอร์ ยี่สิบสี่ หก ไอ วี Plug เจ็ด Transport แปด Forceps เก้า Normal Saline เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบ Disposable Glove สิบเอ็ด ชามรูปไต สิบสอง กระปุกใส่ของมีคม สิบสาม เท sterile สิบสี่ ไวแอล
ขั้นตอนการล้างมือเจ็ดขั้นตอน หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ สอง ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้ว สลับข้าง สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้ว สี่ หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ สลับข้าง ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือ สลับข้าง หก ถูปลายนิ้วมือบนฝ่ามือ สลับข้าง เจ็ด ถูรอบข้อมือ สลับข้าง จากนั้นล้างมือด้วยน้ำสะอาด
หนึ่ง ล้างมือเจ็ดขั้นตอนด้วยแอลกอฮอล์เจล สอง ใส่ถุงมือสะอาดหรือ Disposable Glove สาม ใช้ฟอร์เซปคีบสำลีขึ้นมาหนึ่งก้อน สี่ ใช้สำลีเช็ดบริเวณรอบๆแอมป์ยาและใช้พันรอบแอมป์ยาเพื่อทำการหัก ห้า หลังจากหักแอมป์ยาแล้วให้ทิ้งเศษแก้วลงในถังขยะของมีคม และทิ้งสำลีลงในชามรูปไต หก นำไซริงค์ ห้า มิลลิลิตร ต่อกับเข็มเบอร์ สิบแปด และนำซองไซริงค์และซองเข็มทิ้งลงในชามรูปไต เจ็ด ถอดปลอกเข็มเพื่อทำการดูดยาตามคำสั่งแพทย์ วิธีการดูดยาควรระมัดระวังไม่ให้เกิดฟองอากาศเข้าไปด้านในของไซริงค์เพื่อไม่ให้ฟองอากาศเข้าไปในเส้นเลือดของผู้ได้รับยา เพราะอาจทำให้ฟองอากาศเข้าไปอุดตันในหลอดเลือดได้หากทำการดูดยาเสร็จแล้วนำเศษแก้วหรือแอมป์ยาทิ้งลงในถังขยะสีแดงหรือถังขยะของมีคม
แปด หากเกิด
ฟองอากาศเข้าไปในไซริงค์ขณะดูดยา ให้ทำการดันฟองอากาศออกก่อนโดยการตั้งไซริงค์ขึ้นและค่อยๆดันฟองอากาศออก เก้า ใช้ One Hand Technique ในการเก็บเข็มทุกครั้ง และทำการเปลี่ยนเข็มโดยเราจะใช้เข็มเบอร์ ยี่สิบเอ็ด สิบ เก็บไซริงค์ที่เตรียมไว้ในเทรย์ sterile สิบเอ็ด เตรียมไซริงค์เพื่อทำการดูด ศูนย์จุดเก้า Normal Saline สิบสอง ทำการเปิดขวด ศูนย์จุดเก้า Normal Saline และนำฝาทิ้งในชามรูปไต ใช้ไซริงค์ต่อกับปากขวดเพื่อทำการดูดน้ำเกลือออกมา สาม มิลลิลิตร และทิ้งขวดในชามรูปไต สิบสาม ทำการสวมเข็มเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เข้ากับไซริงค์และทิ้งซองในชามรูปไต หลังจากนั้นเก็บไซริงค์ที่มี ศูนย์จุดเก้า Normal Saline ไว้ในเทรย์ sterile สิบสี่ ทำการเตรียม ศูนย์จุดเก้า Normal Saline อีกหนึ่งครั้ง โดยทำตามข้อที่ สิบเอ็ด และ สิบสาม ขั้นตอนการให้ยา Injection Plug ใช้ forceps คีบสำลีก้อนที่หนึ่งเพื่อทำความสะอาดบริเวณจุกยางก่อนทำการฉีด ศูนย์จุดเก้า Normal Saline เข้าไป หากเช็ดเสร็จแล้วให้ทิ้งสำลีลงในชามรูปไต การใช้ ศูนย์จุดเก้า Normal Saline ก่อนให้ยาเป็นการตรวจสอบว่าสายไม่มีการอุดตันและป้องกันยาเข้าไปทำปฏิกิริยากับน้ำเกลือเดิม สอง ถอดปลอกเข็มและทำการใส่เข็มเข้าไป หลังจากนั้นทำการทดสอบโดยการดึงแอร์ ถ้ามีเลือดไหลย้อนกลับมาแสดงว่าเข็มหรือสายอยู่ในหลอดเลือดดำอย่างถูกต้อง และทำการปลั๊ก ศูนย์จุดเก้า Normal Saline เข้าไปอย่างช้าๆ ปริมาณ สองถึงสาม มิลลิลิตร